สวัสดีครับ อยู่กับอาร์เมอร์เพชรยนต์นะฮะตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาเสรีไทย 68 แยก 1นะฮะวันนี้นะครับแน่นอนนะฮะมาเจออาร์มแบบนี้นะฮะเรามี Toyota Altis สวยๆ มาแนะนำนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น Toyota Altis 1.8 eSport Nurburgring นะฮะบอกเลยว่ารุ่นนี้ Limited Edition นะหายากมากๆเลยนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่ Toyota ผลิตออกมานะฮะเฉลิมฉลองการลงแข่งที่สนาม Nurburgring ที่ฝรั่งเศสนะฮะ บอกเลยว่าคันนี้นะครับผ่อนสบายๆที่ 7,300 นะครับ ราคาซื้อสดนะฮะตั้งอยู่ที่ 49,000 บาทถ้วนนะฮะถ้าพร้อมกันแล้วนะฮะเราไปชมกันเลยว่ารถคันนี้สวยยังไงนะฮะไปกันเลย ครับตัวช่วงหน้าของรถนะฮะตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นธนูโฉมแรกนะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูกันนะฮะ ตัวนี้นะฮะเป็นโฉมแรกนะฮะของรุ่นธนูนะฮะกระจังหน้าจะเป็น3เส้นแบบนี้สีเทาสวยๆเลยนะครับสีเทาตัดกับสีดำนะฮะแล้วก็ตัดกับสีของรถที่เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะครับ เราพามาดูที่ไฟกันดีกว่าตัวนี้นะฮะเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะสวยๆเลยนะครับโคมของเรานะฮะยังใสๆเลยนะฮะไม่มีมัวไม่มีขุ่นไม่มีหมองนะฮะบอกเลยว่ารถสวยๆแบบนี้ต้องจัดแล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะโทรมาที่ 062-268-0068 นะฮะหรือแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะฮะมาปรึกษาอาร์มได้นะครับ เรามาต่อกันที่ไฟนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นไฟ เขาเรียกว่าไฟเลี้ยวหลอดไฟฮาโลเจนนะฮะตัวนี้มาพร้อมกับ Daytime Running นะครับที่เป็นไฟ LED แบบนี้เลย สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ตัวกันชนด้านหน้านะฮะบอกเลยว่ามีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะฮะสวยๆแบบนี้เลยตัวกันชนนะเป็นสีดำนะฮะตัดกับสีขาว สวยมากๆเลยนะฮะทะเบียนก็สวยเช่นกันนะฮะตัวนี้นะทะเบียน 5 แล้วก็ตอง2นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้บอกเลยว่าใครออกไปได้ไปเนี่ยบอกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะเป็นรุ่น Limited Edition นะฮะผ่อนสบายๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัว ล้อของรถดีกว่า ตัวนี้นะฮะได้เป็นยางปี 23 ไปเลยนะครับพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยสีทูโทนเดิมๆจากทางโตโยต้าเลยนะฮะเป็นสีดำเงินแบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้นะครับเป็นแม็กขอบ 17 นะฮะดิสเบรก4ล้อเลย คุ้มสุดๆนะฮะเรามาดูดีกว่า ซุ้มโช้คนะฮะของเราบอกเลยว่ายังสวยๆอยู่เลยนะฮะไม่มีสนิมนะครับไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีสนิมไม่มีรอยบุบรอยเบี้ยวนะฮะรถเราบอกเลยว่ารับประกันครับ เรามาดูรอยต่อของรถนะฮะ ตัวช่วงรอยต่อของรถนะฮะบอกเลยว่ายังแนบสนิทชิดต่อกันอยู่เลยนะฮะ รถคันนี้บอกเลยว่าไม่เคยโดนชนนะครับไม่เคยจมน้ำนะฮะไม่เคยพลิกคว่ำนะครับคุณลูกค้าไว้ใจได้เลยทางเพชรยนต์นะฮะเราคัดสรรแต่รถเกรด A มาให้คุณลูกค้าเลยนะครับ เรามาดู ตัวสติกเกอร์ ตัวนี้บอกแล้วว่าเป็นรุ่นแบบว่าเฉลิมฉลอง Nurburgring นะฮะสนามจะเป็นประมาณนี้เลยครับ มากันที่ไฟเลี้ยวนะฮะตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวขออภัยนะกระจกมองข้างตัวนี้นะฮะจะมีไฟเลี้ยวติดมาให้ด้วยแบบนี้เลยคุณลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเลยนะฮะทางโตโยต้าเขาจัดมาให้แล้วนะฮะสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับรถคันนี้นะฮะ ภายในรอบคันนะฮะจะเดินสายเป็นเส้นตรงแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะตรงประตูนะฮะ ที่มือจับประตูนะครับตัวนี้จะเป็น เล่นเดินสายเป็นเส้นโครเมียมนะฮะเป็นคิ้วเส้นโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะตามสไตล์โตโยต้านะฮะ เป็นแบบนี้เช่นกันนะครับประตูหลังนะฮะเรามาดูกันที่กระจกนะฮะ บอกเลยว่ากระจกนะฮะ ตัวนี้นะฮะได้เป็นกระจกแบบว่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะกดโลโก้โตโยต้ายังมีอยู่นะฮะมอกยังมีครบนะครับ บอกเลยว่ากระจกของเรานะฮะยังไม่เคยเปลี่ยนนะฮะเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานนะฮะกระจกแท้กระจกเดิมๆจากโรงงานเลยสวยๆแบบนี้นะฮะ กระจกหลังก็มีโลโก้เช่นกันนะครับ ไว้ใจได้เลยฮะเต็นท์เรานะฮะบอกเลยว่ารถเรานะรับประกันทุกคันนะฮะว่าไม่เคยโดนจมน้ำนะฮะไม่เคยโดนชนหนักนะฮะเดี๋ยวเราเปิดประตูให้ดูดีกว่าว่ารถเราสวยงามขนาดไหนนะครับ ภายในฮะเป็นสีดำแดงนะฮะบอกแล้วนะฮะรุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition ฮะที่ทาง Toyota ผลิตออกมานะครับตัวนี้นะฮะดูง่ายๆเลยถ้า Limited นะฮะจะเป็นเบาะสีดำแดงแบบนี้นะฮะหายากมากๆนะฮะบอกเลยว่าคันนี้นะฮะ มีลูกค้าจองตั้งแต่ ยังไม่เข้ามานะฮะแต่หลุดจองฮะเนื่องจากลูกค้าคนก่อนไปไม่ผ่านนะฮะคันนี้ สวยงามมากๆเลยนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าสวยๆแบบนี้ต้องจัดแล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะโทรมาที่ 062-268-0068 นะฮะ แอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เช่นกันฮะทักมาปรึกษาอาร์มได้นะครับจัดไฟแนนซ์ซื้อสดนะฮะอาร์มยินดีบริการครับ ตัวโครงสร้างของตัว ประตูนะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะฮะตัวประตูนะฮะเป็นหนังสีดำนะฮะตัดกับเส้นสีแดงแบบนี้เลยสีแดงเมทัลลิก สวยงามมากๆเลยนะฮะ ตัวนี้นะได้เป็นกระจกไฟฟ้านะกระจกเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นไฟฟ้า สวยๆแบบนี้เลย เรามาดูโครงสร้างของรถกันดีกว่าเรามาดูรอยเม็ดอาร์ตกันนะฮะ ขออนุญาตเราแงะให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยนะฮะแน่นๆนะฮะยางกระดูกงูคันนี้ ปึ๊บแป๊บนึงนะคะขออนุญาตแกะนิดนึง ตัวยางกระดูกงูนะฮะของเราบอกเลยว่าขออภัยฮะตัวเม็ดอาร์ตของเรานะฮะบอกเลยว่ายังสวยงามอยู่นะฮะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะสวยๆกว่านี้นะฮะ ไม่มีอีกแล้วนะครับมีเฉพาะที่เพชรยนต์เท่านั้นนะฮะ บอกเลยว่ารถเรารับประกันโครงสร้างนะครับ เดี๋ยวเรา มาดูหัวน็อตกันดีกว่า มาดูหัวน็อตกันนะครับพวกพี่ๆนะบอกเลยว่าหัวน็อตของเรานะฮะยังสวยๆอยู่เลยนะฮะไม่มีรอยบิดรอยเคลื่อนรอยโดนไขนะครับประตูเดิมๆจากโรงงานเลยสวยๆแบบนี้นะฮะ เรามาดูหัวน็อตกันอีกช่วงอีก ตรงนึงนะขออภัยนะครับคุณไม่รู้เรื่องนิดนึงนะฮะหัวน็อตนะฮะของเรานะครับบอกเลยว่ายังสวยงามนะฮะไม่มีรอยถลอกนะครับ สวยๆแบบนี้นะฮะ เรามาดูกันช่วงประตูหลังกันดีกว่าว่าสวยงามยังไงนะฮะ ตัวนี้นะฮะบอกเลยว่ามีกันสาดแถมมาให้นะติดมาให้กับตัวรถเลยนะฮะ4ประตูเลยนะฮะบอกเลยว่ามี ตัวกันสาดแถมมาให้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูเปิดประตูข้างหลังดูกันนะครับ เปิดเข้ามานะข้างหลังนะฮะบอกเลยว่ากว้างขวางมากๆนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยบอกเลยว่าสปอร์ตมากๆนะคันนี้นะฮะเรามาดูยางกระดูกงูกันดีกว่า ตัวยางกระดูกงูบอกเลยของเราว่ายังแน่นๆอยู่นะฮะเม็ดอาร์ตของเรายังสมบูรณ์แบบนะครับบอกเลยว่าสวยๆแบบนี้จัดนะฮะต้องจัดแล้วนะฮะโทรมาที่ 062-268-0068 นะฮะหรือแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยทักมาถามอาร์มได้นะฮะอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะให้อาร์มส่งรูปถ่ายคลิปอะไรอยากให้ดูช่วงไหนนะฮะให้อาร์มถ่ายคลิปให้ดูได้นะครับทักมาได้นะฮะคุณลูกค้า อาร์มขออนุญาตเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูรอยครีบสีที่มาจากทางโรงงานกันดีกว่า รอยครีบสีจากทางโรงงานนะฮะบอกเลยว่ายังมีอยู่นะฮะรอยวงรีวงกลมนะฮะยังสวยอยู่เลยไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะบอกเลยว่ารถคันนี้รับประกันคุณภาพโครงสร้างเลยนะฮะบอกว่าสวยงามมากๆ limited มากๆรถน้องๆป้ายแดงแบบนี้นะฮะสนใจนะฮะอย่าลืมนะฮะทักมาหาอาร์มมาทักมาโทรมาได้นะครับสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวอาร์มขออนุญาตพาไปชมทางด้านหลังของตัวรถกันดีกว่า เรามาทางด้านหลังของตัวรถแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ จะได้เป็นไฟท้ายนะครับที่เป็นไฟท้าย LED นะฮะแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้นะไฟท้ายนะเป็นไฟท้าย LED มีไฟเลี้ยวเป็นหลอดไฟฮาโลเจนแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวฝากระโปรงท้ายนะฮะจะเล่นเดินสายเป็นลายโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอาร์ม เปิดฝากระโปรงให้ดูนะฮะตัวนี้นะฮะเป็นกุญแจรีโมทนะฮะกดค้างเพื่อเปิดฝากระโปรงครับ เห็นไหม พอเราเปิดฝากระโปรงมาแล้วก็บอกเลยว่าภายในกว้างมากๆนะฮะอ้าวลืมบอกไปนะฮะตัวนี้มีกล้องข้างหลังรถมาให้ด้วยนะฮะ ติดมากับตัวรถแบบนี้เลยสวยๆเลยครับ ภายในนะฮะมีถาดรองมาให้นะฮะ แบบนี้เลยเป็นถาดรองที่มาให้กับตัวรถแบบนี้ สวยๆนะฮะเรามาขออนุญาตให้ดูตัวหัวน็อตก่อนนะครับ เห็นไหมฮะตัวนี้นะฮะหัวน็อตบอกเลยว่ายังสวยอยู่นะฮะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยเบี้ยวนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะมีที่เพชรยนต์นะฮะ เรามาดูกันอีกฝั่งหนึ่งอีกกันดีกว่านะครับอีกฝั่งหนึ่งอีกขออภัยนะอีกฝั่งหนึ่งยังสวยๆอยู่เหมือนกันนะฮะแบบนี้เลยหัวน็อตไม่มีรอยถลอกนะครับ ตัวฉนวนกันร้อนนะฮะยังสวยงามอยู่แบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวอาร์มจิก เขาเรียกว่าซีลตรงนี้ให้ดูนะฮะยังนิ่มๆอยู่เลยนะฮะคุณลูกค้าดูเห็นไหมครับอาร์มจิกให้ดูเลยเห็นไหม ยังเอาเล็บจิกลงอยู่เลยบอกเลยว่ารถเรานะฮะคุณภาพดีมากๆนะฮะถ้ารถไม่ดีนะฮะเราไม่นำมาขายเด็ดขาดนะครับ หากใครสนใจนะโทรมาที่ 062-268-0068 นะฮะ เซลอาร์มยินดี เขาเรียกว่ายินดีรับบริการนะฮะ ตัวไฟท้ายนะฮะย้อนกลับมานิดนึงไฟท้ายนะเป็นไฟเดิมๆจากโรงงานนะฮะเป็นบริษัทไทยโคยโกะแบบนี้เลย เป็นไฟท้ายแบบว่าเดิมๆจากโรงงานนะฮะรถเราไม่เคยโดนชนไม่เคยเปลี่ยนไฟท้ายมาก่อนนะฮะเดี๋ยวอาร์มเปิดยางอะไหล่ให้ดูนะฮะ บอกเลยว่ายางอะไหล่ของเรานะฮะ ยังแบบว่า สวยงามอยู่เลยตัวนี้นะฮะได้เป็นล้อแม็กนะฮะเป็นยางอะไหล่เป็นล้อแม็กนะฮะบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะได้เป็นล้อแม็กแบบนี้เป็นแม็กเดียวกับตัว ที่ใช้อยู่เลยนะฮะตัวนี้เป็นล้อแม็กแบบนี้นะครับ ยางนะฮะได้เป็นยางมิชลินไปเลยสวยๆแบบนี้เลยนะฮะคุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆเลยนะฮะ ย้ายกลับมาที่ช่องเก็บของนิดนึงตัวนี้บอกเลยว่ากว้างมากๆนะฮะใครสายแคมปิ้งนะฮะใครสายขนของบอกเลยว่ารถคันนี้ขนของได้จุมากๆนะฮะ เดี๋ยวเราพาไปชมอีกด้านหนึ่งของรถกันดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตปิดฝากระโปรงนิดนึงนะฮะ ย้ายกันมาที่ด้านข้างของรถอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ บอกเลยว่ารถของเรานะฮะสวยๆใหม่ๆกิ้งๆเลยนะฮะ เดี๋ยวอาร์มเปิดตัวโครงสร้างของรถให้ดูเหมือนกัน เปิดให้ดูทุกบานเลยนะฮะคุณลูกค้าจะได้แบบว่าดูรีวิวแบบเรียวๆจุๆใจๆไปเลยนะฮะเราแงะให้ดูเลยตัวเม็ดอาร์ตนะฮะของเรานะฮะ บอกเลยครับว่ายังสวยงามอยู่นะเม็ดอาร์ตของเรานะฮะ ไม่เคยแบบว่าบิดไม่เบี้ยวนะฮะ บอกเลยว่ารับประกันโครงสร้างแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรอยคีบสีของฝั่งประตูฝั่งนี้กันนะครับ ขออนุญาตแงะให้คุณลูกค้าดูนิดนึงนะฮะบอกเลยยางกระดูกงูของเรายังแน่นๆอยู่เลยนะครับ นี่ รอยคีบสีเดิมๆจากโรงงานเลยบอกเลยว่าแท้แน่นอนนะฮะโครงสร้างจาก ทางแบบศูนย์เลยนะฮะบอกเลยว่าสวยมากๆนะฮะ เรามาดูภายในเบาะหลังกันดีกว่า ตัวเบาะหลังแน่นอนครับเป็นสีดำนะฮะตัดกับสีแดงแบบนี้นะฮะสปอร์ตหรูหรามากๆเลยฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนนะฮะตัวนี้นะผ่อนแค่ 7,300 เท่านั้นเองนะฮะราคาซื้อสดอยู่ที่ 409,000 บาทนะบอกเลยว่าได้รถแบบว่า Limited Edition ไปแบบนี้เบาะสวยๆแบบนี้นะ แบบบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนนะฮะใครสายซิ่งสายสปอร์ตนะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆนะฮะรถคันนี้ครับ อย่าลืมนะฮะใครดูมาถึงตอนนี้นะฮะสนใจนะฮะโทรมาที่ 062-268-0068 นะฮะ เดี๋ยวอาร์มพาไปชมด้านหน้ากันดีกว่าว่าสวยยังสวยอยู่หรือเปล่านะครับ เปิดประตูมานะฮะข้างหน้านะฮะสวยมากๆเลยเป็นสปอร์ตนะฮะแบบนี้เลย เดี๋ยวอาร์มเข้าไปนั่งในรถให้ดูนะขออนุญาตตัดคลิปนิดนึง ครับมาในส่วนของภายในรถนะฮะรถคันนี้บอกเลยว่าดีไซน์สวยมากๆเลยนะฮะเป็นสีดำตัดกับแดงสปอร์ตมากๆนะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มค่านะฮะตัวนี้นะฮะ ตัวคอนโซลนะฮะบอกเลยว่ากว้างมากๆนะฮะคอนโซลนะฮะเป็นสีดำนะฮะตัดกับสีแดงแบบนี้เลยมีนาฬิกาอยู่ตรงนี้นะฮะ พร้อมกับจอทัชสกรีนสวยๆแบบนี้เลยนะฮะจอทัชสกรีนเดิมๆจากโรงงานนะฮะมีโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงนี้นะครับ แอร์ตัวนี้นะฮะได้เป็นระบบออโต้แล้วนะฮะสวยๆเลยนะฮะแอร์สวยมากๆเลยดีไซน์ข้างในผมบอกเลยว่ามันเขาเรียกว่าลงตัวมากๆเลยดีไซน์คันนี้นะครับเป็นสีดำตัดกับแดงแบบนี้นะฮะ ตัวพวงมาลัยนะฮะตัวนี้นะฮะได้เป็นพวงมาลัย full option นะฮะมีปุ่ม2ข้างเลยเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะได้นะฮะในพวงมาลัยนี้นะครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนมากๆเลยนะฮะเรามาดูเกียร์ดีกว่าตัวนี้นะฮะได้เป็นเกียร์ CVT 7 speed นะฮะเกียร์ทนๆนะฮะจากทาง Toyota เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะถัดมานะฮะมีช่องใส่แก้วนะฮะแน่นอนนะฮะตามสไตล์รถนะฮะจะต้องมีช่องใส่แก้วมาให้2ช่องแบบนี้เลยสามารถใส่แก้ว30 ออนซ์ได้1ใบนะฮะ เรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้นะฮะเป็นที่พักแขนบอกเลยว่า ผมติดใจมากเลยรถ Toyota Altis นะฮะบอกเลยว่า Toyota เขาออกแบบ ดีไซน์การนั่งมาให้แบบว่าขับรถยังไงก็ไม่เมื่อยฮะคันนี้บอกเลยว่าที่พักแขนน่ะสบายมากๆเลยนะครับ เรามาดูกันดีกว่า ตัวเรือนไมล์นะฮะตัวนี้แบบสวยมากๆเลยนะฮะขออนุญาตนะกล้องไม่โฟกัสนิดนึงนะฮะตัวนี้นะฮะเพิ่งวิ่งไปได้แค่ 120,000 โลเท่านั้นเองบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆนะถ้าเกิดเทียบกับปีรถนะฮะตัวนี้รถคันนี้นะฮะเป็นปี 16 นะฮะแต่ว่าไมล์เพิ่ง120,000เองนะฮะบอกเลยว่าไมล์เลขไมล์ก็สวยรถก็สวยนะฮะ เรามาดูในส่วนของฝั่งประตูฝั่งคนขับนะฮะ ฝั่งนี้นะฮะก็จะมีปุ่มลดกระจกนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้านะฮะมาให้4ปุ่มแบบนี้เลยมีออโต้มาให้1ปุ่มนะครับ เป็นฝั่งคนขับแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าคุ้มค่าแก่การลงทุนนะฮะ สะดวกสบายนะฮะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราพาไปขออภัยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูม่านบังแดดกันดีกว่า ตัวนี้นะฮะม่านบังแดดนะฮะบอกเลยว่าวัสดุดีมากนะฮะเป็นวัสดุแบบว่าแข็งแรงทนทานนะฮะจากทางโตโยต้านะฮะมีกระจกมาให้นะครับ พร้อมกับไฟนะฮะตัวนี้เป็นไฟเลื่อนแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าส่องสว่างมากๆนะครับ มีไฟมาให้ทั้งหมด4จุดนะฮะมีม่านบังแดดฝั่งคนขับนะฮะแล้วก็ฝั่งคอนโซลกลางมาให้แบบนี้เลย นะครับ แล้วก็มีทางฝั่งผู้โดยสารอีก1จุดนะฮะ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆเลยปีใหม่ๆไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดเป็นโฉม All New เขาจะให้เป็น ไฟมาให้แค่ตรงกลางตรงกลางตรงเดียวจุดเดียวนะฮะแต่ว่าตัวนี้นะฮะให้มาทั้งหมด4จุดเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูตัวห้องเครื่องกันดีกว่าว่าสภาพยังสวยงามอยู่หรือเปล่า โครงสร้างข้างหน้านะฮะผนังข้างนะฮะบอกเลยว่าตัวนี้นะฮะยังสวยอยู่หรือเปล่าแล้วเราไปดูกันดีกว่า นะครับ ครับมาในส่วนของห้องเครื่องนะฮะบอกเลยว่าเครื่องตัวนี้นะฮะเป็นเครื่อง 1.8 นะฮะเป็นเครื่อง 1,800 ซีซีนะฮะที่มาจากทางโรงงานนะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะ มาพร้อมกับฝาครอบเครื่องแบบนี้เลยนะฮะตัวนี้นะสามารถเติมน้ำมันเป็นน้ำมันเบนซินนะฮะ9591 เติมได้หมดเลยนะครับบอกเลยว่าใช้งานประหยัดมากๆในกรุงเทพนะฮะออกต่างจังหวัดก็สบายนะเครื่อง 1,800 นะฮะคนขับไม่เหนื่อยไม่ต้องเข็นเครื่องนะครับ เรามาดูเบ้าโช้คกัน ซุ้มโช้คนะตัวนี้ฮะเม็ดอาร์ตนะฮะยังเรียงสวยงามอยู่นะฮะเห็นไหมเราดูกันเม็ดอาร์ตก็คือตรงนี้นะครับบอกเลยว่ายังสวยงามอยู่นะฮะภายในนะฮะบอกเลยว่าสภาพยังปิ๊งอยู่นะฮะเรามาดูคานทางฝั่ง ซ้ายมือของเราก่อนนะฮะ ฝั่งนี้นะคานเห็นไหมบอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับไม่มีบิ่นไม่มีเบี้ยวนะฮะ ถ้าเกิดรถที่แบบว่าเกิดการชนหนักอะไรเงี้ยฮะมันจะกระทบถึงคานนะครับ เราให้ดูคานเป็นหลักนะฮะถ้าเกิดแบบว่าคานมีรอยบุบรอยเบี้ยวหรือว่ารอยโดนเคาะฮะบอกเลยว่าเป็นรถที่แบบเคยเกิดอุบัติเหตุหนักมานะแต่คันนี้นะครับไม่มีนะฮะสภาพปิ๊งแบบนี้นะฮะบอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ เรามาดูเบ้าโช้คฝั่งนี้กัน เบ้าโช้คฝั่งนี้นะฮะบอกเลยว่ายังสวยงามอยู่นะฮะเม็ดอาร์ตยังเรียงสวยงามเหมือนเดิมนะฮะแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตนะฮะเราดูหัวน็อตเรานะฮะไม่เคยโดนไขโดนเคลื่อนนะฮะยังเป็นสี เดียวกับตัวรถแบบนี้เลยเรามาดูกันข้างในฮะ หัวน็อตนะฮะบอกเลยของเรายังสวยงามอยู่เลยนะฮะบอกเลยว่ารถเรารับประกันโครงสร้างนะฮะไม่เคยโดนชนหนักนะฮะไม่เคยจมน้ำนะฮะรถเรานะครับเรามาดูคาน ตรงกลางกันนะฮะ คานตรงกลางนะฮะบอกเลยว่ายังสวยนะฮะเม็ดอาร์ตยังอยู่ครบนะครับหัวน็อตยังไม่เคยโดนไขนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับเรามาดูหัวน็อตกันเห็นไหมหัวน็อตยังไม่เคยโดนไขโดนเคลื่อนนะฮะรถเราไม่เคยประสบอุบัติเหตุหนักๆนะครับ เรามาดูคานกันชนกันดีกว่า คานกันชนจะอยู่ลึกหน่อยนะฮะบอกเลยว่ายังสวยงามอยู่นะฮะคานกันชนไม่มีบิดไม่มีแตกนะฮะสีเดิมๆนะฮะจากทางโรงงานเลยนะฮะ ใครดูมาถึงจุดนี้นะฮะสนใจนะฮะอยากได้อยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับ อย่าลืมโทรมาที่ 062 268 0068 นะฮะหรือแอดไลน์เบอร์โทรนี้ได้เลยนะฮะใครอยากดูตรงไหนจุดไหนนะฮะถามอาร์มได้เลยนะฮะเดี๋ยวอาร์มจะถ่ายคลิปหรือส่งเป็นรูปให้ดูได้เลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะทักมาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะฮะเซลล์อาร์มพร้อมตอบนะฮะ มาถึงจุดสุดท้ายของคลิปแล้วนะฮะอย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาร์มด้วยนะฮะเพื่อที่ว่าเวลาอาร์มลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือน คุณลูกค้าเป็นคนแรกเลยนะฮะเวลามีรถอัปเดตใหม่เข้ามานะครับสำหรับวันนี้นะฮะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ